เออ เข้ามา come on baby
เม็ดเดียว
มากูเล่นชิวๆเลยละกันสกอร์ก็ไม่ค่อยตึงแล้วอะไรสกอร์ไม่ได้ตึงแล้วอะไรอ่ะ
กูก็เล่นชิวๆเหมือนกัน เม็ดเดียว โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนท้าชาวพีบีชาวไผ่แบงค์ ชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับ ก็ขอกลับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับพี่ก็จะมาเล่นเกม Free Fire นะครับทุกคนคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยไปท้า1-1วันนี้ไม่มีเดิมพันอะไรทั้งนั้นนะครับคือขอท้าแค่แบบว่า1-1แพ้ปิดช่องผมไม่รู้ว่าผมเนี่ยฉลาดหรือว่าผมโง่นะครับทุกคนก็ลองคอมเมนต์เอาเองนะครับก็คือผมเนี่ย3 ล้าน sub ผมไปท้าแบบว่าเด็ก3-4 พัน sub อะมาท้า1-1แพ้ลบช่องโอ้แล้วพอดีปากตอนนั้นมันลั่นไปแล้วไงทุกคนแต่มันไม่ทันแล้วโอเคเอาเป็นว่าผมจะไม่แพ้นะครับทุกคนโอเคไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไป1-1ไอเด็กคนนั้นกันเลยนะครับ ฮัลโหลครับ
ไปครับไปครับ
กดเลยนะ
มาทัว
แพ้ทำไร
ลบช่อง
มาดิแพ้ลบช่องนะ
เออ
กูก็ไม่รู้เนี่ยว่ากูคุ้มหรือเปล่าเนี่ยเอาช่องแบบขั้นเทพไปเทียบกับช่องกากๆอ่ะงงอ่ะ
แสนแล้วครับแสนแล้วครับโทษทีแสนแล้ว
แสนอะไรมึงแสนอะไรแสนสาหัสเหรอฮะช่องมึงอะฮะ
โอเค
ช่องอะไรไอเด็กเทพโนวันไอปัญญาอ่อน
โอ้โอ้โห โอ้ย ทำไมปากดีกันจังวะเนี่ย
แล้วทำไมอะปากกูอะเป็นคุยเลยอะ
โอเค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 เลยกูรู้เลยเออ
แพ้ลบช่องนะกูจะบอกให้รู้ไหมทำไม
แล้วไม่ลบอ่ะแล้วมึงไม่ลบอ่ะ
อ่ะถ้าไม่ลบถ้าไม่ลบนะถ้าไม่ลบกูขอให้ทุกคนเนี่ยไป report คนละหนึ่งธงหนึ่งธงเลย
โอ้โหโอเคได้เลย
อยู่ไหนอะมาดิ
เอามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดิก็ออกมาดิ
มีบ้าหมวกอะมีหมวกบ้าฮะมีหมวกบ้า
เอาแล้วทำไมก็ดูชุดกูซะก่อนโคตรเท่อะดูชุดกู
ไม่มีดิไม่มีดิพวกสวะ อุ้ย
นี่ไงนี่ไง บอกแล้วเออนี่ไงหมวกไหนอะหมวกมันนอนกับพื้นแล้วเหรอ
ปากดีโอเค
โอ้ย งงเลยอ่ะเอ้ยมีหมวกแต่ไม่มีฝีมืองงนะ
โอเค ได้โอเคมึงพูดเลยนะว่ากูไม่มีฝีมือแล้วถ้ากูโอเคงั้นเดี๋ยวกูเรียกองค์
เออ
professor มาเลยนะ
เออเอามาเลยไอ้ปัญญาอ่อนนั่นน่ะ
ได้มาแล้วถ้ามึงไม่ลบช่องนะแล้วถ้ามึงไม่ลบช่องนะ
กลัวแล้วครับ อืม
มากูบอกเลยว่าตอนนี้องค์ professor เข้าสิงในตัวกูแล้ว
เออมาถอดไอ้ปัญญาอ่อนนั่นน่ะอยากเจอเหมือนกัน
อยากเจอใช่ไหมเดี๋ยวกูจัดให้มึงแน่
เออเข้ามา come on baby
เม็ดเดียว
มันอาจจะฟุกก็ได้
เม็ดเดียว
ไม่ได้เก่งอะไรหรอกเออไม่ละอันนี้ยืนรอไปรถเมล์หรือเปล่านี่ยืนรอไปรถเมล์หรือเปล่านี่
เฮ้ย เอ้ย เม็ดเดียวนะเม็ดเดียวเลย
เออก็แล้วจะแอคเพื่ออะไรก็หนึ่งสกอร์1-1ก็สกอร์ 1-1 จะแอคเพื่อ
เม็ดเดียวเลย แต่ว่าเม็ดเดียวเลยนะเม็ดเดียวเลยนะช็อตเมื่อกี้เม็ดเดียวเลยเม็ดเดียวเลย
โอ้ ก็รู้แล้ว โอ้ยก็รู้แล้วว่าเออก็สกอร์1-1ก็เออก็สกอร์1-1อ่ะทำไมอ่ะ
แต่เม็ดเดียวแต่เม็ดเดียว
เออ เออก็มัน
กูจะบอกให้นะนักแข่ง
สกอร์1-1 เลยมึงจะอะไรหรือเปล่าวะ
ยังทำไม่ได้เลยนะแบบเมื่อกี้เนี่ยนักแข่งไม่มีใครทำได้เหมือนกูนะกูบอกก่อนกูเนี่ยยิ่งกว่านักแข่งเฮ้อ
เออ โอเค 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 เก่งท้ายเลยแก
มาดิ
เอามาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เว้ย มาดิ อุ้ยอุ้ยไม่ดูดหัว
กูแม่งตั้งไอ้วอลโคตรผิวอ่ะ
ไม่ดูดหัว งงกันดิงงกันดิกูโปไงกูโปตั้งไอวอลจบปะ
เอาเว้ยเอาเว้ย
กูไม่โดนเลยวะ
จะหอกไง
ไม
ใน่ ไม่มีเม็ดเดียวหรอไม่มีเม็ดเดียวหรอ
กูไม่อยากทำมึงกูกลัวเม็ดเดียวแล้วมึงร้องอะดิถ้ากูเล่นเม็ดเดียว
โอเค โอเค
อ่ะต้องการแล้วใช่ไหมมึงต้องการใช่ไหมมาได้
โอเค เออก็ต้องการไงเออ
เม็ดหนึ่งแต่ไม่ตายนะ
ก็ไม่ตายก็เอาให้ตายก็
นี่ไงตายไหมล่ะหัวทุกเม็ดด้วยหัวแดงเถือก หัวแดงเถือก
อืมโอเคก็สงครามยังไม่จบครับอย่าเพิ่งนับศพทหารแล้วกัน
แต่สกอร์ผมนำมานะสกอร์ผมนำมานะ
เออก็ นำเท่าไหร่นำขาดหรือเปล่า
ก็ 2-1 ไงเดี๋ยวก็ขาดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ขาดไปเรื่อยๆ
โอเค ก็รอดูก็รอดูก็รอดูเออ
กูอันดับ 1ตอนเนี้ยกูจะบอกให้
อัดตัวอันดับหนึ่งหรือเปล่า
ตัดตัวใช่ไหมมึง เมื่อกี้มันก็โดนหัวนะ
เออก็แค่ส่งตาจะอะไรนะ
เว้ย
เออเนี่ยโอ้โห
ไม่ได้ไม่เมื่อกี้ไม่ได้อัดตัวนะ หัวทุกเม็ด
โอเค ยังไม่แห่นะเบื่อว่ะโอ้โห
จบนะ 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 จบนะหัวทุกเม็ดเลย
หัวก็คันเว้ย
ช็อตเมื่อกี้
โดนยินหัวคันหัวเลย
เฮ้อ 3-1ขาดไหมล่ะขาดไหมล่ะ
เออก็แล้วเกมจบยังอะถามเลยแล้วเกมจบยังอะแล้วกูเอาถามว่าเกมจบยัง
แล้วขาดไหมแล้วขาดไหมแล้วขาดไหม ก็ยังไม่จบแต่ว่ายังไงกูก็ชนะ
เออเออแล้วมึงไปเอาความมั่นใจมาจากไหนวะ
โอเคปะ นี่ไงจากฝีมือกูนี่ไง
โอเค ได้เลยเดี๋ยวได้รู้กัน
เดี๋ยวได้รู้เหมือนกันอยากรู้มากเลยเนี่ย
เออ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 
กูโคตรอยากรู้เลยตอนเนี้ย
ดูอยู่ห่างยังห่วงๆเลยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวดูเอง
โอเค ได้ อยู่ไหนแล้วครับอ๋อออกมาแล้วนี่
เอาก็มาดิก็มาดิก็มาก็เข้ามาชาร์จเออ
ไปแน่มาดิกูไปแบบฉลาดกูไม่ได้ไปแบบโง่เหมือนมึง
สภาพ
อุ๊ย
เนี่ยไปแบบฉลาดเนี่ยโอ้เต้นเต้นแน่เต้นแน่เนี่ยกูก็เต้นได้กูก็เต้นได้กูบอกแล้วเออ
น่า โอเค
เออเอ้า
โอเค
ไปแบบฉลาดเหรอเอา
โอเค
เอา
3-2ผมสกอร์นำอยู่เป็นอะไร
เออก็โอเคก็โอเคเออก็
ผมสกอร์นำอยู่เป็นอะไรผมสกอร์นำ
เออก็รอดูสิครับก็เกมมันยังไม่จบเออเออโอเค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 ก็ขอ
ผมสกอร์นำอยู่โอเคไหม ผมสกอร์นำเงียบปาก
โอเคได้เลย
ผมสกอร์นำอยู่เนาะเพราะฉะนั้นอย่าปากดี
โอเคครับ
อย่าปากดีจริงๆ
กลัวแล้วครับกลัวแล้ว
เดี๋ยวมึงได้กลัวจริงๆแน่
มาดิมาดิอยากกลัวอยากโดนหลอกอ่ะ
<laughs> ได้อย่าโดนหลอกใช่ไหม เว้ย มึงเล่นเล่นแหล่ใช่ไหมมึงเล่นเล่นแหล่
เออ
มึงเล่นเล่นแหล่ใช่ไหม
เออมาดิอยากโดนอ่ะ
โอ้ยไอ้ย่าตัว
โอ้รออัดตัว ระยะมีไปทำอะไรครับระยะมีทำอะไร
เรื่องของกูเดี๋ยวกูปั๊ม
เออ
มึงอย่าเพิ่งมานะมึงอย่าเพิ่งมานะมึงอย่าเพิ่งมานะ
ก็ปั๊มไป โอเคโอเคโอเคก็ไม่มาก็ให้โอกาสปั๊มให้โอกาสเด็กมัน
มาเถอะมึงก็เลยมาดิมึงเดินมาดิมึงเดินมาดิมึงเดินมาดิ
เออมันก็มามันก็มาเออกูสาล้อนี่ โอกาสเด็กน้อยมันหน่อย
โอ้ยไม่ตาย
โอ้ยปั๊มยาด้วยแค่นั้นแหละ
อุ้ย โอ้บัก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 
โอ้ย
ชิมเอาบักไอเบน
โอ้ตัวเจ็ดเลย
โอ้ไม่ตายได้ไงวะเฮีย
โอ้ปอครับโทษทีลองปอดิลองดิลองดิ
ไม่ออกมาเฮ้ยหมอกบีบเลยเฮ้ย
แล้วก็กูปั๊มยาอยู่แล้วเป็นไรก็รอไม่ได้หรอเมื่อกี้ยังรอได้เลย
ไม่ออกมาเฮ้ยไม่ออกมาเฮ้ย
เมื่อกี้ยังรอได้เลย ป่านนี้แม่งตึงดีว่ะ
โอ้ยตัว
โอ้เบื่อว่ะเบื่อเพราะอัดตัวว่ะยากอแตกเลย
อุ้ย
โอ้ตายวงด้วย
อุ้ยอุ้ยปั๊บ
โอ้จะแม่งจะเต้นยิงด้วยฮะ
ทำไมก็มึงมันชั้นต่ำกูเลยเต้นได้
โอ้โหสภาพยิงธรรมดายังยิงไม่โดนเลยลำพังอ่ะ ตึงจัดเลยอ่ะ โอ้ มาวันเลยละกัน วันเลยละกันวงสุดท้ายละ วงสุด
โอ้ตัวเฮียไม่เป็นไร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 ก็ตัวไม่นับไงก็ตัวไม่นับไง
โอ้เฮียน่าเบื่อไอ้เฮีย โอเค เออก็ไม่นับก็ไม่นับก็คือสกอร์ 3-2อยู่โอเคนะ
ก็ตัวไม่นับไง เอ อถูกต้องก็ตัวไม่นับถูกไหม
โอเค แม่งก็ไม่ก็มึงเบื่อไหมล่ะเบื่อพวกอัดตัวไหมล่ะเบื่อไหมครับแค่นั้นแหละ
ก็ไม่เป็นไรก็ไม่นับนี่ทำไมเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ แล้วถามคำเดียวเลยเบื่อไหมครับแบบถ้าโดนอัดตัวแล้วเบื่อไหม
เบื่อดิ เบื่อแต่ว่ามันไม่นับมันเป็นอะไร
เออ โอเคโอเคก็เบื่อตัวมึงเองเถอะ
3-2นะครับ
เออก็สกอร์ 3-2
แต่พูดถึงนะแต่พูดถึงมึงตึงขึ้นนะแต่ไม่ตึงเท่ากูอ่ะตอนเนี้ย มึงตึงขึ้นมึงตึงขึ้นจริงๆยอมรับเลย
โอเค <coughs> ธรรมดา
แต่ไม่เท่าไหร่นะแต่ยังไม่ถึงขั้นกู
โอ้โหมา
ไม่โดนเลยวะ
เนี่ยเบื่อว่ะ
เม็ดเดียว นี่อะไรมึงนี่อะไรไอ้ปัญญาอ่อนฮะ
โอ้ยน่าเบื่อว่ะ
อิสวะ โคตรสวะ5-2จบนะ
อ่ะสกอร์4ครับ 4
4 4 2 4 2โทษทีพอดีอินไปหน่อย
เมื่อกี้ไม่นับครับอย่าลืมดิ
โอเคก็4-2ไงทำไมผมก็นำคุณอยู่ไง
เออก็โอเคก็โอเค
4-2 ไง
หัวร้อนว่าเราไม่เฮ้ยไม่เคยชนะใครเขาเลยวะ
ก็มึงมันโง่ไงมึงจะไปชนะใครอ่ะฮะ
เอ้ย เอ้ยอย่าแซบครับอย่าแซบครับปากอ่ะ
ธรรมดาอยู่แล้วแซบอยู่แล้วปากอะทำไมอะแซบแล้วฝีมือกูก็แซบเหมือนกันนะกูจะบอกให้
แม่เก็บปากไว้ได้ข้าวเลยครับ โอเค โอเค
ขำว่ะอยู่ไหนแล้วครับ
ก็มาดันนี่ครับเออ
ก็มาแล้วนี่ไงอยู่ตรงกลางแล้วนี่ไงอยู่ตรงที่เขาบวกกันเนี่ย
ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ เนี่ยก็เข้ามาแล้วเหมือนกันเออ
ว้าย
ว้าว
โอ้ยตัวอย่างเงี้ยเล่นอัดตัวอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยน่าเบื่อ
เจ็บเจ็บดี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  อะไรครับยิงหัวครับเอ้า
นี่หัวกูก็ตายแล้วดิ
ครับแล้วถูกเนี่ย
อุ้ย
หัวไหมล่ะ เต้นไก่ไว้ไหนล่ะการปักปักปัก
ได้
งงอ่ะไอ้โกโกโก้
โอเค ได้กูใช่ไหมมึง
โอ้ คือไปแล้วเท่เหรอเทแคร์เด้อไปแล้วบ๊ายบายเลิกลงไปนอนกับพื้นเลยอ่ะ
ได้ สกอร์ผมนำ 4-2 4-3 4-3เป็นอะไร 4-3
เออก็สกอร์ห่างแค่สกอร์เดียวทำไม
โอเค
กูเล่นชิวๆเลยละกันสกอร์ก็ไม่ค่อยตึงแล้วอะไรสกอร์ไม่ได้ตึงแล้วอะไรอ่ะ
กูก็เล่นชิวๆเหมือนกัน เม็ดเดียว ไว้2เม็ด 2 เม็ด
โอ้เป็นเป้า
โปรอะไร
โอ้น่าเบื่อว่ะน่าเบื่อว่ะเจอแต่โปรเจอแต่อะไรก็ไม่โอ้
โปรอะไร โปรอะไร เฮ้ยกูโปรอะไรเนี่ย
ได้เฮียแม่งอัตโต้ดูแลด่วนเลยแม่งแซดลิงจริง
ไอ้เหี้ยกูโปรอะไรเนี่ยกูโปรอะไรเนี่ยกูโปรอะไร
แม่งไอ้เหี้ยยังวิ่งวิ่งวิ่งมายังไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่เจอหน้ากันยังไม่อะไรกันเลยอ่ะ
เอาแล้วกูโปรเหรออันนี้คือตัดสินว่ากูโปรเหรอ
เอ้ยมันโป โดนล็อกหัว
เฮ้ย
แค่นั้นแหละ
ใช่เหรอ
ไม่คือโดนเหลี่ยมตลอดอ่ะนะมันน่าเบื่อนะเว้ยโดนเหลี่ยมโดนโกงโดนโปอะไรอย่างเงี้ย
โอเค โอเค
เช่าเว็บไหนนี่เช่าเว็บไหนมานี่
ชอบเว็บไอ้นี่ชอบเว็บชิด free fire มาดิ
มาดิตึงจัดอ่ะ
ไม่ตึงเลยอ่ะ
เอาสกอร์5-3นะแม่
วะว่าไม่ตายได้ไงวะ
มาดิกูไม่พันยาด้วยอ่ะ
มาดิไปไหนอะเฮ้ย
เออ
เออพันทำไมอะแล้วพันทำไมแล้วพันทำไมอะยาฮะ
ก็มาชาร์จดิก็มาชาร์จดิ เออก็กูอยากพันน่ะทำไมอ่ะ
เออเป็นที่อะไรเฮ้ย
พ่อกูเหรอ
อ๋อได้ปากเริ่มดีนะมึงปากเริ่มดีมึงออกมามึงตายแน่กูบอกแค่นี้แหละ
เออมาดิอยากแตก
แล้วกูบอกเลยว่าเวลากูเอาจริงเวลาเลือดขึ้นตากูอะเวลาตอนนี้เลือดเหมือนเลือดขึ้นตากูแล้วอะคือกูไม่เคยปล่อยศพคนไหนได้แบบไปรอดไปจากชีวิตกูอะกูจะเอาให้ตายตาย วะ มาดิ
สุดยอด ดีจริงครับ
สวะ กูอยากรู้ว่ะกูอยากรู้ว่ามึงอ่ะมันโคตรกระจอกเลยอันนี้กูขอถามเลยนะสมมติถ้า
โอ้ โห น่าเบื่อไปเหี้ย
ลบช่องด้วยนะ
โอ้
ลบช่องด้วยเอาเงี้ย
โห พังไว้ดิกล้อง
มึงฟังกูนะสมมตินะอันนี้แค่สมมติเฉยๆนะ
แม่ พังเลยโอ้ย
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮะ
อันนี้แค่สมมตินะสมมติถ้าคีย์บอร์ดอ่ะเป็นหัวกูมึงจะทำยังไง
เออ คีย์บอร์ดมันหัวมึงนะนี่ดูนะครับคีย์บอร์ดหัวไม่แน่นี่หักนี่พังแม่งเลยอัดแม่งเลยครับ
อ่ะแล้วสรุปจะลบช่องไหม
เออโอเคลบช่อง
อ่ะลบดิลบดิ
เนี่ย ช่องนี้เนี่ยช่องเดี๋ยวเอาให้ดูนี่
โอ้ ไอ้เหี้ย
เนี่ยช่องหนึ่งซับเนี่ยเอาเปล่าเนี่ยลบช่องเนี่ยเอาป่ะ
โอ้ยเหี้ยไปกูรู้แล้วโอ้ยโดนเกลียนไปไกลตีนกูผมรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันไม่ลบช่องนะครับไอเด็กนี้นะครับทุกคนโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ